ไป Honeymoon กันที่นิวซีแลนด์เป็นไงบ้างคะ
ครับ สนุกสนุกมากผมสนุกมาก เดินทางเยอะมากผมไม่รู้ว่าเขาสนุกหรือเปล่านะแต่ผม
ผมว่าสนุก
happy มากเลยเพราะว่าผมชอบขับรถ ผมนิวซีแลนด์เนี่ยคือตั้งใจไปแบบไปเจอธรรมชาติไป
อืม
trekking ไป road trip นะฮะซึ่งก็ถูกใจผมก็เป็นทริปของผมแหละรอดูทริปของน้องอีกทีหนึ่ง
อืม
นะฮะ
คือแปลว่าชอบเป็นคนละสไตล์ใช่ไหมถ้าหมากชอบธรรมชาติแล้วคิมเขาชอบแบบไหนนะ
ใช่เขาจะช้อปปิ้ง
เมืองเมือง
เขาช้อปปิ้งเมืองเมืองสบายสบาย
เมือง
ห้าดาว <laughs> นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
ครับแต่ผมพาเขาไปเจอแบบจะได้แบบสัมผัสกับธรรมชาติหน่อยได้
อืม
รู้ว่ามีที่เที่ยวแบบนี้อีกนะเนี่ยอย่างเงี้ยครับผมเขาก็
แล้วเขาชอบไหม ที่ไปกับหมากเขาชอบไหมอันนั้น
อืมเขาก็
บ่นไหม
<laughs>
อืม
เขาก็เจออะไรที่แปลกใหม่ดีน่าจะเป็นแบบนี้
อืมคือแล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะมาอีกนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มา ไม่มาแล้วครับ
อันนี้ตอบเร็วเลย
ไม่มาแล้วผมถามว่าจะมาอีกไหม ไม่ไป
ไม่ไปแล้ว
อาจจะเปลี่ยนที่ต้องเปลี่ยนที่ครับผมเรามีที่ที่ต้องไปเก็บอีกเยอะ
อ่า แต่ว่าเดี๋ยวทริปต่อไปเนี่ยจะไปฝรั่งเศสใช่ไหม
ฝรั่งเศสใช่
อันนี้คือของเขา
เป็นของเขา
แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบไผ่พาทิตย์กับทางฝั่งน้องตาลใช่ไหม
เป็นยังไงครับ
ที่ว่าเขาจะต้องไปดำน้ำดูแบบ
adventure
อันนั้นน่ะที่ต้องซื้อประกันชีวิตก่อนไปอ่ะ
ดูงูดูแบบอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ
อ๋อไม่ไม่ไม่ผมไม่ขนาดนั้น
ไม่ไม่ ไม่ขนาดนั้นนะ
อันนั้นโหดมาก
ผมชอบอยู่บนดิน
อันนี้ก็เหมือนแบบธรรมชาติถ่ายรูปสวยๆอะไรเงี้ย
ถ่ายรูปใช่เราก็ไปถ่าย
เออ
เนาะสายถ่ายรูป
รูปให้เขานี่แหละนึกออกไหมเออ
อืม
เออ
ว่ายังไงคะอ๋อนี่ มีคอมเมนต์จากฝ่ายหญิงไหมคะ
รู้ไหมว่าชีไปต่อขนตาชีจะได้ไม่ต้องแต่งหน้านานตอนเช้า
ใช่ อ๋อเออไม่บอกให้ไปเอาออก
เอา
อืม
เออ เพราะ
ไหนมี insight อะไรอีกไหม
คิมก็บอกว่าชีมีความสุขนะ
เสียงอะ
อืม
เออ
จริง
เออ
นี่
เอาเมื่อกี้เกริ่นมาเรื่องต่อขนตาเห็นบอกว่า หมากนี่บอกว่าตื่นตี 5เลย
อ๋อ
แล้วได้ออกกี่โมงคะเวลาไปเที่ยวกัน
ออก9 โมงครับตื่นตี 5ออก9 โมง
4 ชั่วโมง
ไม่ใช่ 4 ชั่วโมงไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรคือ
ทำอะไรกันคะ
ผมอะ jet lag ด้วยไม่ใช่อะไรผมเลยตื่นเช้าตื่นตี 4ตื่นตี 5อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
เขาก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าตอนขาไปก็บิน ตอนผมขับรถเขาก็นอน
อืม
พอผมนอนผมตื่นเขาก็นอนอีกอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่เข้าใจว่าจะนอนอะไรเยอะขนาดนั้นแค่นั้นเองแต่ว่าเรื่อง
อืม
อืม
แต่งหน้าเขาไม่ได้เป็นคนแต่งหน้านานเข้าใจ
อืม แล้วเขาทำอะไร4 ชั่วโมงนั้นน่ะ
อ่ะผู้หญิงอะพี่ก็แบบ ตื่นมากินกาแฟนิดนึงชั่วโมงหนึ่ง
เออ ก็
อืมกาแฟกินชั่วโมงหนึ่ง
เล่น ชั่วโมงหนึ่งครับ
กินกาแฟชั่วโมงหนึ่ง
ไปถามเขาเลยไปถามเขาเลยชั่วโมงหนึ่ง
มันคือแก้วมันใหญ่มากเหรอ
นี่ไม่ได้บ่นนะ ปกติเลยพี่
ก็ไป
ปกติ
จิบครับ
เขาก็ชีวิต
สงสัยอร่อยจัด
อืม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 
อร่อยจัด นะฮะก็ชั่วโมงหนึ่งเข้าห้องน้ำ ยังไม่แปรงฟันนะชั่วโมงหนึ่งเข้าไปเล่นโทรศัพท์นะฮะ
อีก อ่า
ก็แปรงฟันอาบน้ำอีกชั่วโมงหนึ่ง
เป็นสามละ
แต่งตัวอีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะสี่ไหม
สี่ แล้วก็ออกเลย
ออก
อ๋อ โอเค
อ่ะ
คือวันนี้พอเปลี่ยน
แต่ผมไม่ได้บ่นแต่ผมไม่ได้บ่นไม่บ่นไม่บ่น
ไม่บ่นใช่ไหม
เล่าให้ฟัง
บ่นไม่ได้ว่าเปลี่ยน
ผมโอเค
เฉย
สถานะแล้วไง
เล่าให้ฟัง
แล้วเจอ
ผมชินแล้ว
เคยบอกว่าเออแบบคิมเร็วกว่านี้สักนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ย
เคยแล้วพี่
แล้วเขาบอกว่า
แต่ก็ไม่สำเร็จนะ <laughs> มันก็เหมือนเดิม
เออเออ
เหมือนเดิมแต่เราเข้าใจได้ครับเขาก็อยากจะสวยเพื่อเรานี่แหละ
ๆเอาจริงๆนะตอนที่คิมอยู่กับย่าแต่งตัวเร็วมากไม่แต่งหน้าด้วยย่าว่าเขา
อืม
แล้วทำไม
แค่อยากทำเพื่อที่จะให้เขาสวยที่สุดตอนที่อยู่กับยูมากกว่า
นี่
เฮ้ยนี่ออกตัวแทนเพื่อนแล้ว
โอ้โหนี่ เพื่อนดีเด่นมาก
เห็นไหมออกตัวแทนเพื่อนแล้วนี่นะแล้วสถานะจากเมื่อก่อนนี้เราเคยคบกันเป็นแฟนวันนี้พอเราแบบมาแต่งงานเป็นสามีภรรยา feel มันต่างกันไหม
ไม่ต่างเลยครับพี่ รู้สึกอ่ะผมว่า ผู้ชายทุกคนแหละไม่รู้นะพอหลังแต่งงานเราก็อยากตอบว่ามันมั่นคงขึ้นแหละ ซึ่งมันก็จริงมันมั่นคงขึ้นแล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นอยู่ในขอบเขตมากขึ้นถูกไหมครับแล้วก็แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะถ้าพูดว่าก่อนหน้านั้นกับหลังแต่งงานน่ะต่างกันไหมผมว่าความรู้สึกเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าก่อนหน้าเจอกันทุกวันไปเที่ยวด้วยกันกินข้าวด้วยกันมันเหมือนเดิมเลยอ่ะ
อืม อืมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือมือต้องใส่แหวนวงนั้นไว้ตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ถอดนี่มีเรื่อง
ถอดมีเรื่องเลยใช่ไหม
<laughs> ถอดมีเรื่องครับ
เขาไม่ให้ถอดเลยใช่ไหม
หายไปไหนใช่ไม่ถอดไม่ถอด
อืมนี่จึงต้องใส่ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
เคยมีลืมไหม
เคยพี่
แล้วเขาว่าไง
เคยเราไปออกกำลังเงี้ยเราก็แบบถอดไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ไปทำงานบางแล้วก็ลืมใส่เอาบอกแหวนไปไหน ก็ประมาณเสียงนี้เลยแหวนอยู่ไหนอะไรเงี้ยทำไมไม่ใส่อะไรเงี้ย
เออ เขาดุมากขนาดนั้นเลย
เขาเป็นคนน่ารักครับ
<laughs> เออ
ใช่พี่
กลัวไหมถามกลัวไหม
กลัวไหม
เออหรือเกรงใจอ่ะถูกใจก็ต้องบอกเกรงใจ
ไม่เกรงใจพี่แหมเกรงใจเราก็อยากจะเอาใจเขาในทุกๆเรื่องนะครับผม
ใช่ไหมเกรงใจ ฉันรู้ อืม
แล้วที่บอกว่าต้องหอมแก้มทุกวันนี้คือใครเป็นคนตั้งคะกฎนี้
เป็นเขาเรียกว่าเป็นความชิน
อืม
เป็นความชินของเราที่แบบ
แล้วถ้าลืมอะคะ
ก็จะโดนตื่นขึ้นมาแอะ อะไรเงี้ยแอะ ทำไมออกไปแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
ทำไมเดินออกไปก่อนทำไมไม่หอมก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเวลาตื่นมาทุกเช้าหรือไม่ก็ก่อนเข้านอนเพราะว่า
อืม อืมอืม
ผมว่ามันทำไปแล้วมันก็ติดเป็นนิสัยแล้วมันทำให้เราอารมณ์ดีด้วยเวลาสมมุติว่า เรา มีคุยกันแบบ
อืม
ไม่ค่อยถูกคอกันในคืนนั้นอะไรเงี้ย หลังจากหอมปุ๊บ ฟิลมันก็แบบดีขึ้น
อืมคนนู้นนะเก็บข้อมูลไว้ตลอดนะ
<laughs> น่ารัก
ข้อมูลว่าจะออกกฎอะไรดีบ้าง
เออ
<laughs>
มีกฎไหมครับมีกฎไหม
ไม่มี
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยมองหน้าดิตอบมองอ๋อ
ไม่มี
จริงเหรอหมากไม่รู้เขาบ้างเหรอคู่นี้เขามีกฎอะไรไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้
เอ่อ <laughs> เมื่อกี้ที่บอกว่ามีเรื่องงอนกันอะไรเงี้ยยังงอนกันเรื่องเลือกของแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์อะไรไหมคะ
ก็ไม่ได้งอนขนาดนั้นแต่ว่าเรา ชอบคนละอย่างแต่ต้องยอมรับครับเขาว่าเขาเป็นคนแบบดูอะไรแล้วขาดกว่าแบบตัวนี้สวยพอไปตั้งปุ๊บจะสวย แต่พอเรา <laughs> พอเลือกเดี๋ยวตัวนี้เขาว่าตัวนี้เขาชอบ แต่พอไปตั้งปุ๊บอะไม่ได้ <laughs> ต้องย้าย
อื ม
ออกต้องยอมรับเขาเก่งเขา
เห็นไหม
อืม
ใช่ยอมทุกเรื่องอะ
เชื่อคุณภรรยาแล้วดี
ยอมทุกเรื่อง
นี่ไง
ใช่
แล้วอย่างเรื่องต้นไม้ล่ะ เรื่องสวนเรื่องการปลูกนี่คือปลูกได้หมดเลยใช่ไหมยกเว้นอย่างเดียว
อ่ะ
คือห้ามมีกลิ่นที่คล้าย
ใบเตย
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ชอบใบเตยตั้งแต่เด็กเขาไม่ชอบกลิ่น
นี่ กลิ่นเออเออ
นะ <laughs> เคยมีวันหนึ่งผมกลับเชียงใหม่กลับลำปางกลับบ้านแล้วก็ไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่งที่มันมีกลิ่นคล้ายๆแบบหุงข้าวอ่ะ
เออ
ข้าวเพิ่งสุกใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมชอบผมก็เลยไปเอามาไปปลูกที่บ้าน
เออ อืม
สรุปเราก็แบบพอรอดอกมันออกปุ๊บ น้องก็เดินกินกาแฟออกมา บีกินอะไรอ่ะ กินอะไรต้นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมก็แบบ
เหมือนมาก
อ๋อ ก็ดอกเนี่ยเขาขอไปถามแม่มาแล้วก็อยากเอามาปลูก
เออ
มันหอมดีกลิ่นมันเหมือนข้าวหุงเพิ่งสุกใหม่ๆเลยเนี่ยไม่ใช่เหรอมันใบเตยมันใบกลิ่นใบเตยชัดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็
เออเออ
ต้องรื้อออก
รื้อออก
อ
ใช่
เหรอื
ม
แต่ผมจำชื่อต้นไม่ได้แล้วใครช่วยบอกหน่อย
เขาไม่
มัน
ใบ
เออ
เป็นดอกเล็กๆไม่ใช่ใบเตยมันจะเป็นดอกเล็ก
เตยค่ะ อ๋อ
แต่กลิ่นเหมือนใบเตย
ๆกลิ่นเหมือนใบเตย
ไม่แล้วทำไมก็ถึงไม่ชอบกลิ่นใบเตย
เขาไม่รู้พี่
อ่ะแต่ก็ว่าไปนางก็ดูแลสามีที่หนึ่งเลยได้ข่าวว่าแบบ ฝีมือการนวดดีมาก
อ๋อก็ เขาเนี่ยครับถึงบอกว่าเขาน่ารักมากครับก็
อืม
บางวันเราก็แบบ ทำงานเยอะ กลับบ้านมาเขาก็จะแบบเฮ้ยวันนี้ เมื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
อืม
จะช่วยนวดให้นวดนู่นนี่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ดูสายตา แล้วเป็นยังไงคะ
<laughs> ก็เพราะว่าเขาอยากให้เรานวดบ้างไงไม่ใช่อะไรครับเขาอยากให้เรานวดบ้างเขาก็เลยมานวดให้เราก่อน
อ
อื
ใช่ไหม
ืม
แล้วคุณภรรยาดูแลดีขนาดนี้ชมบ้างไหมคะ
ชมแน่นอนครับก็ เราอยู่ด้วยกันตอนนี้ก็อย่างที่บอกก็คือเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็พยายามให้กำลังใจกันตลอดชมนู่นชมนี่แม้แต่เรื่องเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย